สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูหลินนะคะ คุณครูประจำชั้นอนุบาล3/1นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยวันลอยกระทงนะคะ เด็กๆรู้ประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงของเราของไทยเราหรือยังคะ ถ้ายังไม่รู้จักนะคะ คุณครูจะเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ ประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงนะคะ จะตรงกับวันที่ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะคะ คือคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งจะเต็มดวงใน ประมาณเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะ ซึ่งการลอยกระทงในเมืองไทยนะคะ ก็มีตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ เรียกว่าการลอยประทีปนะคะ หรือการลอยกระทงในงานนักขัตฤกษ์รื่นเริงนะคะ ของประชาชนทั่วไปนะคะ กระทงเป็นประเพณีที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ของประเทศไทยของคนไทยนะคะ ซึ่งมีการปฏิบัติตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นนะคะ เช่นเพื่อ ที่ เราเนี่ยจะไปเคารพและขอบคุณน้ำที่อำนวยความสะดวกให้เราในการต่อการดำรงชีวิตนะคะของมนุษย์นะคะ รวมทั้งการขอขมาแม่น้ำคงคานะคะ เพื่อสะเดาะเคราะห์ ซึ่งประเพณีลอยกระทงเนี้ยก็เกิดให้ความสำคัญนะคะ ความสำคัญของลอยกระทงนะคะ 1 ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาแม่น้ำคงคานะคะ 2 ทำให้สมาชิกในครอบครัวเราเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ 3 ทำให้มีความเอื้ออาทรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ด้วยการช่วยเหลือกันนะคะ และก็รักษาความสะอาดแม่น้ำลำคลองนะคะ แล้วก็แหล่งน้ำต่างๆนะคะ 4 เป็นการช่วยเหลือ ช่วยกันรักษาทำนุบำรุงศาสนา และสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยตั้งแต่โบราณนะคะ กิจกรรมของวันลอยกระทงเนี่ยนะคะ ก็จะมีนะคะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ อันนี้ก็คือ การทำกระทงร่วมกับครอบครัวนะคะ ซึ่งเราจะไปลอยกับครอบครัวเรานะคะ การลอยกระทงก็จะมี การทำกระทงก็จะมี2อย่างนะคะ การทำกระทงจาก ขนมปังนะคะ แล้วก็ ดอกไม้นะคะ ใบไม้นะคะ เด็กๆ แล้วก็การ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ อันนี้ก็คือการลอยโคมลอยนะคะ แต่สมัยเนี้ยเราจะไม่นิยมการลอยโคมลอยนะคะ ซึ่งจะเกิด ไฟไหม้ได้นะคะ เด็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือกระทงที่คุณครูทำมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระทงเล็กนะคะ เด็กๆ ส่วนประกอบของกระทงก็จะมี อะไรคะ เทียนนะคะ แล้วก็ ดอกไม้นะคะ แล้วก็ ธูปนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย ส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีอะไรคะ ต้นกล้วยนะคะ เด็กๆ อันนี้คือส่วนประกอบของกระทงนะคะ คือต้นกล้วยนะคะ แล้วก็อะไรคะ คือใบตองนะคะ ซึ่งจะมาทำเป็นดอกของกระทงนะคะ ส่วนนี้ก็คือใบโกสนนะคะ เราสามารถเอามาประดิษฐ์กระทงได้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็รักษาแหล่งน้ำนะคะ ส่วนใหญ่เราไม่ใช้โฟมกันนะคะ ถ้าใช้โฟมนะคะ จะย่อยสลายได้ยากนะคะ สิ่งที่ย่อยสลายได้ง่ายก็คืออะไรคะเด็กๆ คืออะไรคะ ก็คือต้นกล้วย ขนมปัง ใช่ไหมคะ เนี่ยนะคะ นี่ก็คือใบตองนะคะ แล้วก็อันนี้คือกระทงนะคะ เด็กๆ ปีนี้ลอยกระทงของเราจะตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ให้เด็กๆร่วมกันกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ไปลอยกระทงกันนะคะ ในวันที่ 19 นี้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย